เวลา 12:20 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2567 โดยมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ การพระราชทานทุนรางวัล โครงการทุนเรียนดีของมูลนิธิสำหรับนิสิตนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา การถวายทุนการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานการศึกษาและการสำเร็จการศึกษาของผู้รับพระราชทานทุนระดับปริญญาเอก การให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาโท ด้านภัณฑารักษ์ในต่างประเทศ กิจกรรม Imagine Asia สนับสนุนทุนสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านศิลปะของนักศึกษามหาวิทยาลัยในภูมิภาคเอเชีย แผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะให้เป็นที่ประจักษ์ อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม ที่ผ่านมามูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาและทุนการวิจัยแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถด้านศิลปะ รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือที่เกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆ ส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะ เพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ เวลา 16:28 น.เสด็จไปยังสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรี ทรงเปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand 2024 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 ตามพระวินิจฉัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ภายใต้แนวคิด Building the Bond Between Horse and Rider Discover the Joy of Horse Connection เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์การแข่งขันของนักกีฬาและผู้ดูแลม้าชาวไทย รวมทั้งส่งเสริมกีฬาขี่ม้าให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล และเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของนักกีฬาขี่ม้าและสโมสรขี่ม้าต่างๆ ในการนี้ทอดพระเนตรการแข่งขันรายการ FEI C Cup ในรูปแบบ CIJB หรือการแข่งขันกีฬาขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางของเยาวชนระดับนานาชาติ จับฉลากม้า ซึ่งสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ FEI และสหพันธ์กีฬาขี่ม้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เห็นถึงความสำคัญและต้องการส่งเสริม ให้เกิดความต่อเนื่องของการแข่งขันกีฬาขี่ม้าในระดับเยาวชน จึงจัดการแข่งขัน FEI C Cup ในรูปแบบ CIJB ขึ้น ในปีที่ไม่มีการแข่งขันซีเกม หรือกีฬาขี่ม้าไม่ถูกบรรจุในซีเกม โดยได้พระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่นางสาวณัชชินภา รัตนาโชติรัตน์จากประเทศไทย การแข่งขันรายการ Princess Cup Thailand 2024 แบ่งเป็น 5 ประเภทได้แก่ ศิลปะการบังคับม้า การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง Eventing สุดยอดผู้ดูแลม้า และสุดยอดช่างเกือกม้า รวมถึงการแข่งขันเกี่ยวกับสุนัขอาทิ การแข่งขันวิ่งกับสุนัข การประกวดสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด การประกวดสุนัขสวยงามทุกสายพันธุ์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา การแข่งขันสุนัขใช้งานสากลหรือ IGP เป็นการทดสอบความสามารถเพื่อประเมินคุณสมบัติของสุนัขที่เหมาะสำหรับทำงานอารักขาหรือรักษาความปลอดภัย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาจะแสดงพระกรณียกิจที่เสด็จไปทรงงานดูงานกีฬาขี่ม้าเพื่อพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบกและวงการขี่ม้าของประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศพระจริยวัตรด้านการทรงม้าด้วยทรงสนพระทัยกีฬาขี่ม้ามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ที่แสดงถึงความเข้มแข็งพร้อมเพรียงอันเป็นที่ประจักษ์ว่าทหารรักษาพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์จอมทัพไทยตลอดจนพระกรณียกิจในโครงการต่างๆอาทิโครงการบ้านพักม้าชราโครงการ Princess Collection 2024 แบรนด์สิริวัณณวรี X Wago เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและงานด้านศิลปาชีพผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้ณสนามขี่ม้าไทโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรีและกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์กรุงเทพมหานครสนามเป้า